ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม ICU นะครับวันนี้ก็มากิจกรรมวาเลนไทน์นะครับวันวาเลนไทน์ของเกมโยกังก็ คุกกี้วาเลนไทน์นะครับก็รับภารกิจที่แม่นางจิน ยืนยันภารกิจอะไรวะ เวล10ช็อกโกแลตวาเลนไทน์ ครับ หลังจากรับแล้ว ก็ยังไงอะ หาไอเทมที่ต้องการนะครับ เอา ดูเป็นที่ อ๋อไม่มีครับ ก็ไอเทมที่จะต้องใช้ก็มีสี่อย่างครับ สี่อย่างมันก็มีอะไรบ้างอะ สี่อย่างก็มี milk เป็นนม ช็อกโกแลตท็อปปิ้ง cacao butter อะไรสักอย่างอะ แล้วก็ แต่ละอย่างนะครับก็สะสมให้ครบ10ชิ้น สะสมให้ครบ10ชิ้นแล้วก็ นำไปแลกกับแม่นางกินนะครับก็ หนึ่งครั้งที่แลกจะเสียเงิน 100,000 สลึงประมาณนั้นแล้วก็ ไอเทมที่จะได้ก็สุ่มมานะครับก็มี กี่อย่างอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ประมาณ 6-8 ชิ้นนะครับ ก็มีบัฟต่างๆต่างกันมากมาย แต่ถ้าเพื่อนๆมีช็อกโกแลตที่เยอะมากก็ นำช็อกโกแลตไปให้กับ อีกคนเลยครับอะไรวะ ให้กับใครวะซุนอูรู้สึกว่าน่าจะใช่นะ นี่ไง คนนี้เลย ครับ เนี่ยวาเลนไทน์ ถ้าให้กับซุนอูก็จะได้รับไอเทมเงินค่าพิชิตค่าประสบการณ์ทั้งหมด เพิ่ม 50% นะครับแล้วก็เมื่อตายก็ไม่เสียค่าประสบการณ์ ก็ของรางวัลก็ น่าสนใจอยู่นะครับ ครับสำหรับการแนะนำกิจกรรมวันวาเลนไทน์ของเกมโยกังก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับขอบคุณครับ